ริญพรพุทธศาสนิกชนคติธรรมวันนี้กว่าจะได้ธรรมะมาซึ่งธรรมะที่ได้มานั้น ก็เปรียบเหมือนได้ไฟฉายกว่าจะได้มัน ยากลำบาก ใช้ไฟฉายให้เกิดประโยชน์สูงสุดเหนื่อยอีกไม่ถึงร้อยปีดีกว่าเหนื่อยอีกร้อยชาติพันชาติไฟฉายก็มีทางเดินที่ดีก็มี ไม่ใช้ ไม่เดิน ให้ถูกต้องจะถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างไร เหมือนองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพระภิกษุในพระไตรปิฎกว่าภิกษุทั้งหลายนิพพานก็มีอยู่ทางไปนิพพานก็มีอยู่ เราตถาคตผู้ชี้ทางไปนิพพานก็มีอยู่ถ้าเธอไม่เดินเมื่อไรจะถึงซึ่งพระนิพพาน ทุกคนสามารถทำได้ถ้าศึกษาธรรมะแล้วรู้ธรรมะเอาธรรมะไปพิจารณาปฏิบัติจริงถามว่าถ้าทำบุญโดยเอาเงินใส่ซองถวายพระได้บุญหรือไม่ขึ้นอยู่กับพระรูปนั้นจะเอาเงินไปทำอะไร ถ้าพระเอาไปทำประโยชน์ต่อพระศาสนาเราก็ได้บุญถ้าพระไม่ได้เอาเงินไปทำประโยชน์ต่อพระศาสนาเราก็ไม่ได้บุญก่อนทำต้องพิจารณาก่อนถ้าเราได้พิจารณา ดีแล้วเราสามารถเลือกวัดเลือกพระที่จะทำได้เองขอเจริญพร